วัสดีครับผม วันนี้มาลุย อืม เนาะเอาแบบนี้เลยดีกว่า ชัดดี ซูมมาแล้ว ก็เลยช่วยได้บิดเด็กตะกอง <laughs> มาเช่นจอมาเจ้า สะอันแน่มาสิงโตเว้ย โอ้โห นี่ครับ ทีมงานสะเทินน้ำเสริมหมดสะเทินบก <laughs> ลงครับลงครับ รีบไวให้ไวให้ไว <laughs> มาละมาละ เคลื่อนลงแล้วเคลื่อนลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว โอ้โห ค่อยๆนะครับอันนี้เจ้าเงาะขึ้นขับนะครับผม เราต้อง นี่ครับยกบูมขึ้นนิดนึงยิงค่อยๆยกยกขึ้น ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นนะครับผม แล้วก็ เทค รันเวย์ให้ได้นะครับ <laughs> โอ้โหโอ้โห อย่างสวยเลยครับผม โอ้โห เดินหน้าอีกนิดนึง พอพอ ลองสวิงกลับแล้วครับ โอ้โหสวิงกลับแล้ว สวิงกลับแล้ว เอาเอาไป ปวดหลังมากครับ <laughs> ลุ้นจะปวดหลังเลย ถอยลงแล้วถอยลงแล้วถอยลงแล้ว โอ้ดินยุบลงแล้วดินแล้ว ลงได้ไหมลงได้ไหม โอเคลงได้ครับผม โอ้โห ต้องดูรันเวย์ด้วยว่าไปได้ไม่ได้ครับ <laughs> โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับผม